ซื้อตำแหน่งเนี่ยจริงไหม
มึงเห็นเลยมึงเห็นเลยมีหลักฐานเลยอย่าพูดใส่ร้ายดินะ
มีหลักฐานสิก็จะติดคุกติดตารางตายเนี่ย
โอ้ยเลอะเทอะเลอะเทอะ
เลอะเทอะเลอะเทอะเดี๋ยวก็รู้ว่าเลอะเทอะ
ตัวเองอ่ะดูตัวเองบ้างนะ
ก็ไม่เป็นไรก่อนกูจะดูเนี่ยมึงจะตายซะก่อน
ค่ะหลวงพ่อคะอุ้ยหลวงพ่อวางเลย ทางพระนิทัศน์เองก่อนหน้านี้เคยเป็นพระคนสนิทเป็นมือขวาของท่านเจ้าอาวาสเลย
ใช่เราเนี่ยมันมีคดีกับเขาก็ไปรู้เขาซื้อสายตำแหน่งเขารับซื้อของโจรไปให้เด็กขนของโจรเนี่ยลงมาไว้ข้างล่างเพื่อตำรวจจะได้ค้นไม่เจอบนกุฏิ
แล้วตอนหลังตำรวจเจอไหม
เจอ
แล้วเขาดำเนินคดีกับท่านยังไง
มันปล่อยมันน่าสงสัยไหมล่ะ
อันนี้ก็คือเป็นจุดแตกหักที่พระนิทัศน์ไปรู้ความลับ
ใช่
แล้วระบบเงินภายในวัดนะคะมีการดูแลยังไงบ้างแยกระหว่างเงินส่วนตัวกับเงินบริจาค
ไม่มีกระเป๋าเดียวกัน
ท่านยังเชื่อว่ามีแค่บัญชีเดียวแน่ๆไม่ได้มีบัญชีของวัดเหรอคะเพราะว่าทางเจ้าอาวาสที่ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้คือ
มี
มีบัญชีวัดไหมคะ
บัญชีวัดมีแต่การใช้เงินน่ะใช้คนเดียวคนอื่นไม่ต้องมายุ่ง
ทองที่บอกว่าหายเนี่ยเป็นทองที่เอาเงินส่วนไหนไปซื้อ
ทองวัดนี่แหละมันจะเอาที่ไหนไปซื้อพระจะไปทำธุรกิจอะไรอย่างนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้พระอยู่ดีๆจะไปซื้อทองมาเก่งบ้าแล้ว
หลวงพ่อเจ้าคุณราชเขาประกาศเงินกฐินไหมฮะ
ไม่เคยประกาศเรื่องเงินบริจาคเรื่องอะไรจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะไม่เคยมีบัญชีทำป้ายบอกโยมนะโอ้ยสร้างโบสถ์ประมาณ200 ล้านเงินบริจาคได้มา600อีก400ไปไหนวะ
หรือเขามีแต่หลวงพี่โดนกันออกมาเพราะหลวงพี่ไม่รู้หรือเปล่า
มีเขาต้องประกาศให้พระทุกคนรู้นี่พระทั้งวัดไม่มีใครรู้อะ
โบสถ์ใหม่88 ล้านนี่คือสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่88 ล้านใครบอก88 ล้านเงินบริจาคปาเข้าไป500-600 ล้าน
สร้างประมาณเท่าไหร่คะ
200
ก็ยังเหลืออีก400
ใช่
แล้ว400นี้ไปไหนคะ
ก็ต้องถามเขา
ก่อนหน้านี้ค่ะทางเจ้าอาวาสตอบนักข่าวว่าเงินที่ไปเบิกออกมาแล้วก็ทองคำที่มีการเก็งกำไรก็คือจะนำมาสร้างเจดีย์
อย่าไปเชื่อไอ้คนอย่างนี้เหรอจะเอาเงินมาสร้างเจดีย์ญาติโยมเขาบริจาคทั้งนั้นถามจริงๆจะต้องไปเบิกเงินส่วนตัวเอามาทำซากอะไร
ทีนี้ถ้าเป็นส่วนของทางเข้าไปที่กุฏิของเจ้าอาวาส
ใช่
ก็จะเป็นจุดนี้นี่คือล็อกชั้นที่1
ใช่
ใครเป็นคนถือกุญแจคะ
พระบวชใหม่ที่อยู่กุฏิข้างๆ
จุดนี้ก็คือท่านเจ้าอาวาสอันนี้ล็อกชั้นที่2และจุดนี้ก็จะเป็นล็อกชั้น 3ใครถือกุญแจคะ
ล็อกที่ เขาอีกคนเนี่ยเขาคนเดียวในโลกนี้
มีล็อกชั้นที่4
ใช่ประตูไม้เปิดประตูไม้ออกก็จะเจอประตูกระจกคือไอ้คนที่จะเข้าได้เนี่ยนะคุณต้องเอาถังแก๊สมาด้วยเพราะคุณก็จะต้องมาตัดประตูเหล็กอีก3ประตูเสร็จแล้วไม่พอคุณจะต้องไปเป่าตู้เซฟแต่เขาบอกเขาไม่ใส่ตู้เซฟทองขนาดนี้นะเงินขนาดนี้เนี่ยคุณมีตู้เซฟแล้วคุณไม่ใส่คุณจะซื้อมาทำซากอะไรเพราะเซฟมันบอกใบเท่าโอ่ง โอ่งมังกร
ทีนี้รอบวัดจะเป็นแบบนี้เลยก็คือมีกล้องวงจรปิด
ใช่
ถูกต้องไหมคะ
มีประตูสมมุติถ้ามีโจรถือเงิน10 ล้านเนี่ยทองอีก4 กิโลคุณจะแบกออกมายังไงประตูหน้าก็ปิดคุณจะต้องเดินอ้อมไปข้างหลังก็ล็อกคุณจะต้องเดินผ่านกุฏิพระเนี่ยนะอีก10 ฝรั่ง รอดไหม
แล้วก็ในห้องของเจ้าอาวาสที่เป็นห้องนอนก็ยังมีกล้อง CCTV
มีแต่เขาเอากระดาษไปกั้นไว้ทำไม
เพราะว่าไม่อยากจะให้เห็นเวลาที่นอนอาจจะอยู่ในท่าที่ไม่เหมาะสม
โอ้ย แต่ของที่หายเนี่ยมันอยู่ในห้องนอนเวลาที่คุณไม่ได้นอนทำไมคุณถึงไม่เปิดอ่ะมันน่าสงสัยทุกอย่างอ่ะ
นอกจากห้องนอนที่ปิดเนี่ยตรงประตูแต่ละชั้นแต่ละชั้นนี่มีกล้องวงจรปิด
มีแต่ไม่เปิด
ต้องถามอาจารย์จตุรงค์นะคะว่าบวชมา 40 พรรษาการมีเงินส่วนตัวเยอะขนาดนี้มีทองคำเยอะขนาดนี้เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
เงินสด10 ล้านน่ะไม่ผิดวิสัยสำหรับเจ้าคุณชั้นลาด
ค่ะ
แต่ทองจริงๆเนี่ย250 บาทหรือจะ500 บาทหรือจะเป็นตันก็ไม่ผิดวิสัยพระนะแต่ที่มันผิดวิสัยคือการนำไปใช้และอีกอย่างหนึ่งอ่ะคนเป็นถึงเจ้าคุณชั้นลาดเนี่ย มีปัญญาซื้อตู้เซฟ10 ใบก็ซื้อได้นี่ผมเรียนตรงๆทำไมถ้าท่านบอกว่าเอ้ยของวัดอยู่ในตู้เซฟของส่วนตัวอยู่นอกตู้เซฟมันดูไม่ make sense สำหรับผม นี่ยังไม่รวมพฤติกรรมที่หลวงพ่อเอากระดาษไปปิดวงจรปิดอีกนะนี่ผมก็รู้สึกว่าหลวงพ่อก็ดูแปลกๆ
กราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสค่ะ
มันใส่ร้ายทุกอย่างเลยแต่งเรื่องหมดเลยอยู่มันถูกฉันตัดชื่อไปเกือบ20
<laughs>
ปีแล้วเพราะว่าทำความชั่วมากหลายอย่าง
ค่ะ
โอ้โห
ก็เลยตัดชื่อออกเขาก็เลยแค้น พอมีโอกาสซ้ำเลยแล้วแต่งเรื่องทุกอย่างไม่บัญชีวัดแยกหมดบัญชีส่วนตัวแยกหมดไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
ถือตำแหน่งเนี่ยจริงไหม
มึงเห็นเลยมึงเห็นเลยมีหลักฐานเลยอย่าพูดใส่ร้ายดินะ
มีหลักฐานสิก็จะติดคุกติดตารางตายเนี่ย
โอ้ยเลอะเทอะเลอะเทอะลูกน้องจะ
เลอะเทอะเลอะเทอะเดี๋ยวก็รู้ว่าเลอะเทอะ
ตัวเองอ่ะดูตัวเองบ้างนะ
ก็ไม่เป็นไรก่อนกูจะดูเนี่ยมึงจะตายซะก่อน
ทางนี้นะ
ท่านครับตั้งแต่เบิกเงินมา20 พฤษภามายันวันที่ทราบเหตุเนี่ยมีคนเข้าห้องหลวงท่านไหมครับ
มันไม่รู้ใครจะขายมันจำไม่ได้แต่ไม่ค่อยมีมากไม่มีหรอก
อาจารย์จตุรงค์สงสัยเรื่องทอง250 บาทนะคะ
ในโบสถ์นะ50 กิโลฉันก็ไปซื้อเองแล้วก็ญาติโยมเขาร่วมกันมาเขาถวายมาก็ให้เขามาใส่เตากันเองทุกคนก็ happy หมดมันก็จะออกมาเป็นพระแล้วเนี่ย50 กิโลเนี่ยนะโยมนะ
จะเรียนถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อให้ใครทำบัญชีให้ครับหลวงพ่อมีปัญหาในการลงบัญชีไหมครับ
บัญชีอะไรบัญชีรับจ่ายเลยเหรอ
ทุกอย่างอะครับหลวงพ่อที่เราต้องนำส่งสำนักพุทธกันทุกปีทุกปีครับหลวงพ่อมีปัญหาในการลงบัญชีไหมครับ
เลขาก็ทำอยู่
หลวงพ่อว่าอะไรที่เป็นพฤติกรรมไม่ดีของหลวงพี่สุทัศน์อะครับพ่อครับ
ออกข่าวด่าใส่ร้ายแล้วทุกวันนี่ 3-4 วันเนี่ย
มันเรื่องจริงไม่ใช่ใส่ร้ายอย่ามาพูดจาส่งเดช
นี่แม่ส่งเลสไอ้หนูน้อยเอ้ยอย่างนะ
หลวงพ่อคะ
เตรียมตัวไว้ให้ดีก็แล้วกันเตรียมตัวไว้ให้ดีเถอะอย่ามาปากดีเลย
ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าท่านอย่ามายุ่งกันดีกว่านะ
ก็อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
เรื่องจริงก็คือเรื่องจริง
แต่เรื่องบางเรื่องมันต้องยุ่งไงเพราะมันเป็นเรื่องของสงฆ์
ค่ะหลวงพ่อคะอุ้ยหลวงพ่อวางเลย
ปัญหามันมีอยู่ว่าถ้าเงินมันลงบัญชีไม่ได้เนี่ย ทางออกมันคือการหายทิพย์ ผมเลยเริ่มสงสัยเลขาที่ว่าหลวงพ่อพอถามเรื่องบัญชีจี้หลวงพ่อเจ้าคุณราชมากๆหลวงพ่อเจ้าคุณราชชักเริ่มไม่แน่ใจแล้วก็บอกเอ้ยเลขาทำ
นอกจากทรัพย์สินที่อยู่ในธนาคารและทองเนี่ยท่านจะมีทรัพย์สินอื่นอีกไหม
มี ยังมีบ้านอีกหลายหลังโอ้หลายจังหวัด
เป็นเงินเยอะ
ไม่ต่ำกว่า500 ล้านก็ดีแล้วไงที่มันพูดว่าไอ้นี่เงินสะสมของมันเนี่ยมาทั้งชีวิตเนี่ยมี20 กว่าล้านเนี่ย พอ ไม่มึงเนี่ยมันโกหก สุดชั่วเลยเมื่อวานเขาก็อยู่นะลูกน้องบิ๊กเต่าไปกองปราบเนี่ยไป ทำไมไม่เปิดประตูของเงินหายต้องขนาดนี้ถ้าเป็นเรานะตำรวจไม่มานี่ต้องขยี้แล้ว
ของหายเยอะขนาดนี้ควรจะให้ความร่วมมือกับตำรวจให้มากที่สุด เพื่อจะได้จับกุมคนร้ายได้มันน่าสงสัยที่ต้องทำการสืบสวนต่อ